เทวภูมิ คือภูมิที่อยู่ของเทวดา หรือที่เรียกว่าสวรรค์ แต่เทวดาก็มีมากและหลายระดับ เพราะสวรรค์มีหลายชั้น กล่าวคือ สวรรค์มีหกชั้น เรียงจากต่ำไปหาสูง หรือจากชั้นที่มีความสุขประณีตน้อย ไปหาชั้นที่มีความสุขประณีตมากตามลำดับดังนี้ หนึ่ง จาตุมมหาราชิกา สอง ดาวดึงส์ สาม สวรรค์ชั้นยามา สี่ สวรรค์ชั้นดุสิต ห้า สวรรค์ชั้นนิมมานรตี และหก สวรรค์ชั้นปรนิมมิตสวัตตวตี นอกจากนี้ ยังมีเทวดาที่มีศักดิ์ต่ำอยู่ในระดับต่ำกว่าสวรรค์หกชั้นก็มีอีกมาก เช่น พวกภูมิเทวดาและรุกขเทวดาเป็นต้น เทวดาในสวรรค์ทั้งหกชั้น ถึงแม้จะแตกต่างกัน แต่มีลักษณะความเป็นไปที่เหมือนกันดังต่อไปนี้ คือ หนึ่ง บังเกิดขึ้นเองไม่ต้องอาศัยท้องของมารดาและบิดา พออุบัติขึ้นมาก็เป็นหนุ่มสาวทันที สอง ร่างกาย แพรพรรณ เครื่องประดับ และปราสาทวิมานของเทวดา ล้วนแต่มีรัศมีแสงสว่าง จึงทำให้สวรรค์สว่างไสว โดยไม่ต้องอาศัยแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์เลย ดังนั้นในเทวโลกจึงมีเฉพาะกลางวันไม่มีกลางคืน สาม ร่างกายมีกลิ่นหอม ไม่มีกลิ่นตัวเหมือนมนุษย์ สี่ อาหารที่บริโภคเข้าไป ย่อมย่อยหมดไม่เหลือเป็นอุจจาระ และห้า ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บป่วยต่างๆ และไม่มีอุบัติเหตุ สวรรค์ชั้นที่หนึ่ง ชั้นจาตุมมหาราชิกะ จาตุมมหาราชิกะเป็นสวรรค์ชั้นแรก การที่สวรรค์ชั้นนี้มีชื่อว่าจาตุมมหาราชิกะ ก็เพราะมีจอมเทพเทวดาอยู่สี่องค์คือ หนึ่ง ท้าวกุเวรหรือเวสสุวรรณ เป็นจอมแห่งเทวดาและยักษ์ ทรงปกครองสวรรค์ทางด้านทิศเหนือ สอง ท้าวธตรัฐะ จอมแห่งเทวดาและคนธรรพ์ ทรงปกครองสวรรค์ทางด้านทิศตะวันออก สาม ท้าววิรุฬหก จอมแห่งเทวดาและกุมภัณฑ์ ทรงปกครองสวรรค์ทางด้านทิศใต้ และ สี่ ท้าววิรูปักษ์ จอมแห่งเทวดาและนาค ทรงปกครองสวรรค์ทางด้านทิศตะวันตก สวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกะ มีเทวนครใหญ่อยู่สี่นคร ตั้งอยู่ในทิศทั้งสี่ โดยแต่ละนครมีจอมเทวดาแต่ละองค์ดังกล่าวแล้ว ทรงปกครองเทวนครแต่ละนคร มีปราการหรือกำแพงทองคำเหลืองอร่ามงดงามนัก ล้อมรอบและกำแพงนี้ประดับด้วยแก้วเจ็ดประการ บานประตูทางเข้าประดับด้วยแก้ววิเศษ ภายในเทวนครนั้น มีบริเวณกว้างขวางใหญ่ไพศาล มีปราสาทแก้วอันเป็นวิมานที่อยู่ของเทวดาทั้งหลาย ตั้งอยู่เรียงรายอยู่มากมาย พื้นของสวรรค์ก็มิใช่แผ่นดิน หากแต่เป็นทองคำเหลืองอร่าม เรียบเสมือนดุจหน้ากลอง มีสระโบกขรณีขังน้ำใสแจ๋วยิ่งกว่าแก้ว ดารดาษไปด้วยประทุมชาตินานาพรรณ ส่งกลิ่นหอมฟุ้งจรุงใจ ตลบไปทั่วบริเวณ มีไม้ดอกนานาชนิดสีสันวิจิตรตระการตายิ่งนัก ทั้งมีต้นไม้วิเศษผลิดอกออกผลตลอดกาล ทั้งมีรสโอชาสุดเปรียบปาน สวรรค์ชั้นที่สอง สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ดาวดึงส์เป็นสวรรค์ชั้นที่สอง คำว่า ดาวดึงส์หรือ ตาวติสะ แปลว่า สามสิบสาม หมายถึง มาณพสามสิบสามคน มีมฆมาณพเป็นหัวหน้า ได้มาเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ ประวัติย่อของมฆมาณพมีว่า สมัยที่ยังเป็นมนุษย์ชื่อว่ามฆะ มีจิตใจสูง มุ่งมั่นแต่ทำบุญทำกุศล ต่อมาได้เพื่อนมีจิตใจแบบเดียวกันสามสิบสองคน ร่วมกันบำเพ็ญกุศลต่างๆ เป็นประการใหญ่ โดยเฉพาะก็วัตรบถเจ็ดประการ คือ หนึ่ง บำรุงเลี้ยงมารดาบิดาตลอดชีวิต สอง นอบน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูลตลอดชีวิต สาม พูดแต่คำอ่อนหวานตลอดชีวิต สี่ ไม่พูดคำส่อเสียดตลอดชีวิต ห้า กำจัดความตระหนี่ได้ตลอดชีวิต หก พูดแต่คำสัตย์จริงตลอดชีวิต เจ็ด ไม่โกรธตลอดชีวิต เมื่อมานพทั้งสามสิบสามสิ้นชีวิตแล้ว ด้วยอำนาจบุญกุศล โดยเฉพาะตัววัตรบถเจ็ดประการนั้น จึงได้ไปบังเกิดในสวรรค์ ต่อมาสวรรค์ชั้นนั้นได้นามตามจำนวนของมานพสามสิบสามคนนี้ไปเกิดว่าดาวดึงส์ และมฆมานพได้เป็นจอมเทวดา ปกครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ โดยมีพระนามหลายอย่างเช่น ท้าวมฆวาน เพราะสมัยที่เป็นมนุษย์ชื่อมฆะ ท้าวสักกะ เพราะให้ทานด้วยความเคารพ ชื่อท้าววาสวะ เพราะให้ที่อยู่อาศัยแก่คน ชื่อท้าวเทวนมินทะ เพราะเป็นจอมเทวดาแห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ท้าวสุชัมบดี เพราะเป็นพระสวามีของพระนางสุชาดา และท้าวสหัสเนตร เพราะคิดได้หนึ่งร้อยนัยในเวลาครู่เดียว เหล่านี้เป็นต้น สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นภูมิที่มีความสุขสนุกสนานยิ่งนัก มีเวชยันต์ปราสาทสำเร็จแล้วด้วยแก้วเจ็ดประการ สัณฐานงดงามสุดพรรณนา ในสวรรค์ดาวดึงส์มีอุทยานใหญ่สี่แห่งคือ หนึ่ง อุทยานนันทวัน ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออก สอง อุทยานจิรดา ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตก สาม อุทยานสักกวัน ตั้งอยู่ทางทิศเหนือ และ สี่ อุทยานปารุสกวัน ตั้งอยู่ทางทิศใต้ ท้าวสักกเทวราชตามปกติจะประทับอยู่บนพระแท่น ชื่อว่า บัณฑุกัมพลศิลา พระแท่นนี้มีสีดั่งดอกแช่งหรือหงอนไก่ เวลาท้าวสักกเทวราชประทับนั่ง จะยุบลงถึงกึ่งพระวรกาย และจะฟูขึ้นเต็มดั่งเดิม เมื่อท้าวสักกะเสด็จลุกขึ้น แต่พระแท่นนี้ก็แปลก คือเมื่อมีเหตุการณ์อะไรในโลกมนุษย์ ที่จำเป็นต้องอาศัยความช่วยเหลือจากท้าวสักกะแล้ว พระแท่นนั้นก็จะกลับแข็งดั่งศิลา มิได้อ่อนนุ่มดั่งเดิม ท้าวสักกะเทวราช เมื่อเสด็จไปไหนก็จะประทับบนหลังช้างเอราวัณ ช้างพิเศษเชือกนี้ มิได้เป็นสัตว์เดรัจฉานจริงๆ หากแต่เป็นเทพบุตรจำแลงมาคอยรับใช้ท้าวสักกะ ช้างเอราวัณนั้นจะเนรมิตให้มีกระพองสามสิบสามกระพอง สำหรับเทพบุตรทั้งสามสิบสามองค์ โดยมีกระพองใหญ่ชื่อสุทัศนะ อยู่ในท่ามกลางกระพองทั้งหลาย สำหรับเป็นที่ประทับของท้าวสักกเทวราช และในกระพองสุทัศนะนี้ จะมีมณฑปแก้วตั้งอยู่ และรอบๆมณฑปแก้วจะมีตาข่ายแขวนกระดิ่ง ซึ่งเมื่อถูกลมพัดจะมีเสียงดังกังวานปานทิพยสังคี ส่วนกระพองทั้งสามสิบสามกระพอง แต่ละกระพองจะมีงาเจ็ดงา และในงาหนึ่งๆจะมีสระโบกขรณีอยู่เจ็ดสระ ในสระโบกขรณีแต่ละสระจะมีกอดอกบัวอยู่เจ็ดกอ ในกอดอกบัวแต่ละกอมีดอกบัวอยู่เจ็ดดอก ในดอกบัวแต่ละดอกมีกลีบเจ็ดกลีบ และในกลีบบัวแต่ละกลีบจะมีเทพธิดาฟ้อนอยู่เจ็ดองค์ ในสวรรค์ดาวดึงส์นี้ มีพระเกศจุฬามณีเจดีย์ตั้งอยู่ในทิศอาคเนย์ พระเจดีย์องค์นี้เป็นที่บรรจุพระเกศาและพระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้า จึงเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ พวกเทวดาจึงพากันมาบูชาพระเจดีย์องค์นี้งดงามยิ่งนัก สำเร็จแล้วด้วยแก้วเจ็ดประการ ในเทวนครดาวดึงส์มีเทวสภาหรือที่ประชุมฟังธรรมของเทวดาทั้งหลาย ที่ประชุมนี้มีชื่อว่าสุธรรมาเทวสภา โดยพวกเทวดาจะมาประชุมกัน ฟังธรรมในวันพระ และบางครั้งท้าวสักกะเทวราชทรงเป็นผู้แสดงเอง และเมื่อทรงแสดงธรรมจบลงแล้ว จะทรงอ่านโสบรรณบัตร ซึ่งจารึกชื่อคนที่ทำบุญกุศลในโลกมนุษย์ ก็โสบรรณบัตรนี้ท้าวจาตุมมหาราช ผู้เป็นจอมเทวดาในสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกะ ได้มอบหมายให้บริวารของตนออกไปสำรวจมนุษย์ในวันแปดค่ำ และมอบหมายให้พวกโอรสออกไปสำรวจในวันสิบสี่ค่ำ เรื่องนี้มีปรากฏอยู่ในราชสูตร ดังมีใจความว่า พระพุทธเจ้าได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย ในดิถีที่แปดแห่งปักษ์ เทวดาผู้เป็นบริวารของท้าวจาตุมมหาราช ได้เที่ยวตรวจดูโลกมนุษย์ว่า ในหมู่มนุษย์ทั้งหลาย ที่เกื้อกูลมารดาบิดา สมณพราหมณ์ อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูล อธิษฐานอุโบสถ ปฏิบัติบำเพ็ญธรรมกุศลมีอยู่เป็นจำนวนมากเท่าใด ดูกรภิกษุทั้งหลาย ในดิถีที่สิบสี่แห่งปักษ์ พวกโอรสของท้าวจาตุมมหาราช ย่อมเที่ยวตรวจดูโลกมนุษย์ว่า ในหมู่มนุษย์ทั้งหลาย มีใครที่เกื้อกูลมารดาบิดา สมณพราหมณ์ อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูล อธิษฐานอุโบสถ ปฏิบัติธรรมบำเพ็ญกุศลอยู่มากน้อยเท่าใด ท้าวจาตุมมหาราชได้นำสุบรรณบัตรนี้ไปยื่นให้ปัญจสิงขรเทวบุตร แล้วปัญจสิงขรเทวบุตรได้นำไปเสนอต่อตุลีเทพบุตร เพื่อให้นำไปถวายท้าวสักกะเทวราชอีกต่อหนึ่ง เมื่อท้าวสักกะเทวราชได้รับแล้ว ทรงอ่านสุบรรณบัตรนั้นในที่ประชุมเทวสภา หากรายชื่อผู้ทำบุญมีมาก พวกเทวดาจะพากันดีใจนักหนาต่างพูดออกมาว่า ดีจริงนะ มนุษย์ทั้งหลายจะได้มาบังเกิดเป็นเพื่อนเรามากมาย คราวนี้เห็นทีอบายภูมิทั้งสี่โน่น คงจะว่างเปล่าเสียกระกะมัง คงจะไม่มีผู้ใดไปเกิดเป็นแน่แท้ แต่ถ้ารายชื่อผู้ทำบุญมีน้อย เหล่าเทวดาจะรู้สึกเสียใจ สังเวชใจยิ่งนัก ต่างพากันพูดว่า อนิจจา มนุษย์ผู้ทำบุญมีน้อยนัก ชลอยจะพากันทำบาปกันยกใหญ่ พวกเขาจะพากันไปเกิดแออัดอยู่ในอบายภูมิทั้งสี่โน่น เสียแท้แน่ คราวนี้เห็นทีเมืองของเราจะว่างเปล่าเสียแล้ว พวกเราจักไม่มีเพื่อนแล้วกระมัง สวรรค์ชั้นที่สาม สวรรค์ชั้นยามา ยามาเป็นสวรรค์ชั้นที่สาม การที่มีชื่อยามา ก็เพราะเรียกตามพระนามของท้าวสยามเทวราช ผู้ทรงเป็นประมุขของสวรรค์ชั้นนี้ ในสวรรค์ชั้นยามา มีปราสาทเงิน ปราสาททอง ซึ่งวิจิตรตระการตายิ่งกว่าปราสาทในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ สวรรค์ชั้นนี้ไม่มีดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ให้แสงสว่าง แต่กลับสว่างไสวด้วยแสงรัตนะต่างๆ ซึ่งมีอยู่มากมาย และแสงสว่างจากรัศมีของเทวดาทั้งหลาย เพราะฉะนั้น สวรรค์ชั้นนี้จึงมีเฉพาะกลางวัน ไม่มีกลางคืน ส่วนที่จะรู้ว่าเป็นกลางวันหรือกลางคืน ก็จะดูที่ดอกไม้ทิพย์เป็นเครื่องหมาย คือต้นไม้วิเศษนี้จะขยายกลีบบานในเวลากลางวัน และหุบในเวลากลางคืน เพราะฉะนั้นเมื่อเห็นดอกไม้หุบ ก็หมายถึงกลางคืน สวรรค์ชั้นที่สี่ สวรรค์ชั้นดุสิต ดุสิตเป็นสวรรค์ชั้นที่สี่ การที่มีชื่อว่าดุสิต ก็เพราะมาจากสองนัยด้วยกันคือ ตั้งตามนามของท้าวสันตุสิตเทวราช ผู้ทรงเป็นจอมเทวดาของสวรรค์ชั้นนี้ และอีกความหมายหนึ่งคือ ตั้งตามความเป็นไปของเทวดาในชั้นนี้ ซึ่งมีแต่ความยินดีและความแช่มชื่นอยู่เป็นนิจ อนึ่ง เทวดาในชั้นดุสิตนี้ชอบฟังธรรมกันมาก เมื่อถึงวันพระ พวกเทวดาจะมาประชุมกันฟังธรรม และผู้แสดงธรรมส่วนมากมักจะเป็นพระโพธิสัตว์ ด้วยเหตุนี้ สวรรค์ชั้นนี้จึงเป็นที่สถิตของเทพบุตรผู้เป็นพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย สวรรค์ชั้นที่ห้า สวรรค์ชั้นนิมมานรตี นิมมานรดีเป็นสวรรค์ชั้นที่ห้า โดยมีท้าวสุนิมมิตเทวราชเป็นจอมเทพ ดังนั้น สวรรค์ชั้นนี้มีความเพลิดเพลินยินดียิ่งนัก เพราะเทวดาแต่ละองค์สามารถเนรมิตอะไรได้ทุกอย่างตามความปรารถนา เพราะฉะนั้นเทวดาแต่ละองค์จึงสวยงามมาก ทั้งมีรัศมีเรืองรอง เต็มไปด้วยของทิพย์ที่สดสวยงดงาม เทวดาแต่ละองค์จะพากันเสวยทิพยสุขบนสิ่งต่างๆที่เนรมิตได้มา จะปรารถนาอะไรก็ได้ดังปรารถนา สวรรค์ชั้นที่หก สวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี สวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี เป็นสวรรค์ชั้นที่หก มีท้าวปรนิมมิตสวัตตีเป็นจอมเทพ ดังนั้น สวรรค์ชั้นนี้จึงมีชื่อตามจอมเทพ ผู้เป็นประมุขของเทวดาชั้นนี้ ปรนิมมิตสวัตตีเป็นสวรรค์ชั้นสูงสุด เทวดาชั้นนี้สุขสบายยิ่งกว่าเทวดาในชั้นนิมมานรดีเสียอีก แม้จะเนรมิตอะไรก็ไม่ต้องทำ เพราะมีเทวดาอื่นรู้ใจคอยเนรมิตให้อยู่แล้ว อายุของเทวดาชั้นต่างๆ เทวดากับมนุษย์มีอายุขัยต่างกัน แม้เทวดาด้วยกันก็มีอายุขัยต่างกัน ข้อนี้จะเห็นได้จากที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงอายุขัยของเทวดาในสวรรค์ชั้นต่างๆไว้ ดังมีปรากฏในวิตถตสูตรว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ห้าสิบปีของมนุษย์เป็นหนึ่งวันหนึ่งคืนของเทวดาชั้นจาตุมมหาราชิกะ และสามสิบราตรี โดยราตรีทิพย์นั้นเป็นหนึ่งเดือน สิบสองเดือน โดยเดือนทิพย์นั้นเป็นหนึ่งปี และห้าร้อยปีทิพย์นั้น เป็นประมาณอายุขัยของเทวดาชั้นจาตุมมหาราชิกะ ดูกรภิกษุทั้งหลาย หนึ่งร้อยปีของมนุษย์เป็นหนึ่งวันหนึ่งคืนของเทวดาชั้นดาวดึงส์ และสามสิบราตรีโดยราตรีนั้นเป็นหนึ่งเดือนสิบสองเดือน โดยเดือนทิพย์นั้นเป็นหนึ่งปีและหนึ่งพันปี โดยปีทิพย์นั้นเป็นประมาณอายุขัยของเทวดาชั้นดาวดึงส์ ดูกรภิกษุทั้งหลาย สองร้อยปีของมนุษย์เป็นหนึ่งวันหนึ่งคืนของเทวดาชั้นยามา และสามสิบราตรีโดยราตรีทิพย์นั้นเป็นหนึ่งเดือนสิบสองเดือน โดยทิพย์นั้นเป็นหนึ่งปีและสองพันปี โดยปีทิพย์นั้นเป็นประมาณของอายุขัยของเทวดาชั้นยามา ดูกรภิกษุทั้งหลาย สี่ร้อยปีของมนุษย์เป็นหนึ่งวันหนึ่งคืนของเทวดาชั้นดุสิต และสามสิบราตรี โดยราตรีทิพย์นั้นเป็นหนึ่งเดือนสิบสองเดือน โดยเดือนทิพย์นั้นเป็นหนึ่งปีและสี่พันปี โดยปีทิพย์นั้นเป็นประมาณอายุขัยของเทวดาชั้นดุสิต ดูกรมนุษย์ทั้งหลาย แปดร้อยปีของมนุษย์เป็นหนึ่งวันหนึ่งคืนของเทวดาชั้นนิมมานรดี และสามสิบราตรี โดยราตรีทิพย์นั้นเป็นหนึ่งเดือนสิบสองเดือน โดยเดือนทิพย์นั้นเป็นหนึ่งปีและแปดพันปี โดยปีทิพย์นั้นเป็นประมาณอายุขัยของเทวดาชั้นนิมมานรดี ดูกรภิกษุทั้งหลาย หนึ่งพันหกร้อยปีของมนุษย์เป็นหนึ่งวันหนึ่งคืนของเทวดาชั้นปริมิตวสวัตตี และสามสิบราตรี โดยราตรีทิพย์นั้นเป็นหนึ่งเดือนสิบสองเดือน โดยเดือนทิพย์นั้นเป็นหนึ่งปีและหนึ่งหมื่นหกพันปี โดยปีทิพย์นั้นเป็นประมาณอายุขัยของเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตี ส่วนอายุขัยของพรหม ในพรหมนั้นยิ่งนานกว่าอายุขัยของเทวดามากมายนัก จนไม่อาจเปรียบกันได้ คืออายุขัยเป็นกัปๆ ยิ่งอายุขัยในพรหมชั้นสูง ก็ยิ่งมีอายุขัยมากขึ้นไปตามลำดับ คำว่ากัป หมายถึง มีอายุยืนยาวเหลือเกิน ไม่สามารถนับเป็นเท่านั้นเท่านี้ มีมากจนนับไม่ถ้วน จึงเรียกกันว่า อสงไขย
ขอบคุณที่รับฟัง ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ